สถานีนี้ที่รัก โดย ทิพย์ทิวา บทที่สิบห้า เยาวราช คันสีดำที่ตามหลังนายไปเป็นพวกมัน เสียงที่ไม่ดังนักแว่วมาตามสาย ทำให้คนที่นั่งอยู่เย็นสันหลังวูบไปถึงท้ายทอย หือ เขาชำเลืองกระจกมองหลัง เห็นรถคันนั้นยังตามมาติดๆ เสียงต้นสายดังแทรกขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไม่ต้องกลัว ซ้ายกับขวาที่ขนาบข้างมันอยู่เป็นของกู เขามองไปที่กระจกมองหลังอีกครั้ง เห็นรถตำรวจเปิดไฟกระพริบตามมาสองคัน ทำให้รถที่กำลังพุ่งตามเขาลดความเร็วลง เลี้ยวขวาแยกหน้า นายเอก เขาบอกคนขับรถซึ่งอยู่ในระยะที่จะเปลี่ยนเส้นทางได้ นายเอกซึ่งเห็นความผิดปกติอยู่เช่นกันทำตาม แล้วเร่งความเร็วขึ้นเมื่อพ้นทางแยก ส่วนด้านหลังสัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ทำให้คันที่ตามมาต้องจอดอยู่ตรงนั้นพร้อมกับตำรวจ พ้นแล้วใช่ไหม เสียงเพื่อนถามมาอีกครั้ง คาดว่า แล้วนายทำอะไรอยู่ เขาตอบแล้วถามต่อ เมื่อได้ยินเสียงน้ำดังแทรกเข้ามา เยี่ยวอยู่ แค่นี้ก่อนนะ ต้องใช้สองมือยก มันหนักมาก ว่าแล้วก็กดวางสาย ปล่อยให้คนเป็นเพื่อนส่ายหน้าละอา กับความทะลึ่งแบบไม่เลือกสถานการณ์นั้น ศาสตราจารย์หนุ่มเก็บสมาร์ทโฟนไว้ในกระเป๋ากางเกงเช่นเดิม ก่อนจะหันมามองคนที่นั่งหน้าเลิ่กลั่กอยู่ข้างๆ เมื่อรู้ตัวว่าถูกพาออกนอกเส้นทาง เขาผุดยิ้มบางๆ ก่อนจะเอ่ยว่า พอดีผมหิว เลยว่าจะพาคุณไปหาอะไรกินแถวเยาวราชสักหน่อย จะได้นอนหลับสบาย เออ แต่ดึกมากแล้วนะคะ ฉันเกรงใจ ส่งฉันก่อนคุณค่อยไปก็ได้นะคะ มันใกล้กว่า จะได้ไม่ต้องย้อนไปย้อนมา เธอว่าอย่างนั้น ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้น ใช้ความคิดก่อนจะเอ่ยว่า งั้นหรือ แต่พอดี ผมว่าจะพาคุณไปลองกินก๋วยจั๊บร้านโปรดของผม หมูกรอบนี่กรอบกรอบกรอบนอกนุ่มใน ไข่ต้มก็เยิ้มๆ น้ำซุปเข้มข้นแทบไม่ต้องปรุง เครื่องนี้เน้นๆ แน่นเต็มชาม อย่าให้พูดเลยคุณเอ๋ย ผมนี่กลืนน้ำลายเลย จากนั้นก็ไปต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอด ไหนจะเอ็นหมูตุ๋นต้มยำ เกาเหลาเลือดหมู ตบท้ายด้วยรังนกกับบัวลอยน้ำขิงและ เออ ไปก็ได้ค่ะ คนที่นั่งอยู่ข้างๆ ตอบ พลางเผลอลูบท้อง เพราะอาหารที่สั่งมารับประทานในผับนั้น เธอกินแทบจะไม่ลง ด้วยสภาพความวุ่นวายรอบกายที่ไม่ได้ทำให้น่าเจริญอาหารนัก พอมีคนพูดถึงเรื่องของน่ากินขึ้นมา ก็อดกลืนน้ำลายไม่ได้เช่นเดียวกัน เจ้านายหนุ่มผุดยิ้มมุมปาก ก่อนจะหันไปสั่งนายเอก ไปเยาวราช นายเอก ขับเร็วๆด้วย ฉันหิวมาก นายเอกยิ้มขำเจ้านาย ก่อนจะเร่งความเร็วรถ ตามสภาพการจราจรที่คล่องตัวขึ้น เมื่อเวลาใกล้เที่ยงคืน ที่ผู้คนส่วนใหญ่ ต่างก็เข้าสู่ที่พักอาศัยกันหมดแล้ว ส่วนคนที่บอกว่าหิวมาก กวาดตามองรอบทิศอย่างระแวดระวัง เพราะยังไม่แน่ใจว่าอยู่ในที่ปลอดภัยจริงหรือไม่ จนกระทั่งเสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้นอีกรอบ เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกังวล พวกมันกลับมาแล้ว พาสาวเที่ยวให้สนุกละกัน คนที่ส่งข่าวมาวางสายอย่างรวดเร็วเช่นเคย เขาถอนหายใจอย่างโล่งอก ก่อนจะมองไปยังคนข้างๆ ที่นั่งมองข้างทางอย่างไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไร จนกระทั่งถึงที่หมาย เขาจึงพาไปยังร้านก๋วยจั๊บเจ้าประจำอย่างที่บอก สั่งเต็มที่เลยคุณ กี่ชามก็ได้ ผมเลี้ยงเอง คนเป็นเจ้านายว่าพลางขยับเก้าอี้แล้วนั่งลงฝั่งตรงข้าม แค่ชามเดียวก็คงกินไม่หมดแล้วมั้งคะ หญิงสาวมองไปยังชามก๋วยจั๊บของโต๊ะข้างๆ ที่เครื่องแน่นเต็มชามอย่างที่เขาบรรยายมาเมื่อครู่นี้ แล้วนายเอกไม่มากินกับเราด้วยหรือคะ เธอยังห่วงคนขับรถ นายเอกบอกว่ากินลาบเป็ดยโสที่หน้าผับมาแล้วระหว่างรอเรา คนเป็นเจ้านายตอบ ก่อนจะหันไปสั่งก๋วยจั๊บสองชาม กับพนักงานเสิร์ฟซึ่งเข้ามาเก็บเงินค่าอาหารที่โต๊ะข้างๆพอดี เด็กเสิร์ฟก็ตะโกนสั่งเจ้าของร้านทันทีเช่นกัน เพียงไม่นานก๋วยจั๊บก็มาเสิร์ฟอย่างรวดเร็ว ราวกับทำรอไว้แล้ว ลองดูสิ กินให้อิ่มจะได้หนังตาหย่อนหลับสบาย เขาเอ่ยชวน คนที่หิวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่รอช้า จัดการเลื่อนพวงเครื่องปรุงเข้าหาตัวทันที เติมพริกป่น น้ำส้ม น้ำตาล น้ำปลา อย่างละเล็กละน้อย ก่อนจะคลุกเคล้ากันแล้วตักกิน เป็นไง ถูกใจไหม เสียงคนที่นั่งฝั่งตรงข้ามถามขึ้น ค่ะ อร่อยมาก ตอบเสร็จก็ใช้มือที่ว่างขยับแว่นอย่างเขินๆ จะไม่เขินได้อย่างไร ในเมื่อถามแล้วก็ยังจ้องมองอยู่อย่างนั้น แถมยังทำสายตาวิบวับแปลกๆอีก การก้มหน้าก้มตากินจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเธอในตอนนี้ เมื่อเห็นหญิงสาวไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาอีก เขาจึงจัดการกับก๋วยเตี๋ยวในชามของตัวเองบ้างจนอิ่มท้อง จะกินอะไรอีกไหมหืม เขาถาม หญิงสาวส่ายหน้า ไม่แล้วค่ะ เขายิ้มแล้วเอ่ยยาว พุงกางแล้วใช่ไหม หญิงสาวพยักหน้ายิ้มตาใสค่ะ ไม่เคยกินก๋วยจั๊บอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย เขาหัวเราะเบาๆ เมื่อก้มมองชามว่างเปล่าของคนที่บอกว่าจะกินไม่หมด แล้วเรียกพนักงานมาเก็บเงิน ก่อนจะพาเดินออกไปนอกร้าน เดี๋ยวผมไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊กีก่อน คุณแม่ชอบกิน เขาว่าอย่างนั้น ก่อนจะเดินย้อนไปยังถนนผดุงด้าว สั่งข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จก็หิ้วเดินออกมา ก่อนจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอด ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วยื่นให้กับเธอ เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้า เจ้านี้อร่อยมาก ผมจะไปรับคุณตอนเจ็ดโมงเช้าที่คอนโด ห้ามสาย เขาว่าอย่างนั้น ก่อนจะหันมองรอบตัวเหมือนกำลังคิดอะไร อ้อ นั่นไง กุ้ยช่ายเจ๊ต้อย ร้านนี้ที่คุณพ่อผมชอบกิน ว่าแล้วก็เดินดุ่มไปซื้อมาสามกล่อง แล้วหิ้วเดินนำไปที่รถ พอขึ้นไปนั่งบนรถเรียบร้อย เขาก็เอ่ยขึ้น ที่จริงผมอยากไปซื้อเกี๊ยวซ่ากับหมูสเต็กอีก แต่ดึกมากแล้ว ไว้วันหลังเราค่อยมาใหม่กันก็แล้วกัน ผมจะพาคุณชิมให้ทั่วเลย เออ ขวัญบงกชเอ่ยอ้ำอึ้ง เพราะไม่คิดว่าจะมีวันหลังอีก เออใช่ คุณเมย่าบอกว่า พรุ่งนี้จะให้ช่างไปทำผมแต่งหน้าให้คุณ ตอนหกโมงเช้า อย่านอนตื่นสายล่ะ เขาไม่ปล่อยให้เธอคิดเรื่องแผนเที่ยวเยาวราชวันหลังของเขาอีก โดยการเปลี่ยนไปคุยเรื่องงานในวันพรุ่งนี้แทน ค่ะ หญิงสาวรับคำแล้วปิดปากหาวอด ง่วงแล้วสิ หลับไปก่อนก็ได้ ไปถึงเดี๋ยวผมปลุกเอง คอนโดที่คุณอยู่ ผมรู้จักดี คนข้างๆปลือตาแล้วตอบว่า ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทนไหว ก็ตามใจ เขาว่า ก่อนจะหันไปยังคนขับรถ มีทางไหนที่ลัดไปได้เร็ว ก็ไปทางนั้นเลยนะนายเอก จะตีหนึ่งแล้ว นายเอกรับคำ แล้วเพิ่มความเร็วรถอีกนิด ขับลัดเลาะไปอย่างชำนาญ กฤษถอดแว่นสายตาของตนเองออกมา ก่อนจะใช้นิ้วมือนวดตาไปมาด้วยความรู้สึกล้าปนง่วง ก่อนจะสวมกลับอย่างเดิม แล้วหันไปหาคนข้างๆ ที่บอกว่า ทนง่วงไหว ก่อนจะยิ้มขำเมื่อเห็นว่าหลับสนิทไปแล้ว ดวงหน้าคมเอียงมองคนที่หลับตาพลิ้ม เขาพิศมองดวงหน้าเรียวเนียนใสที่ตอนนี้ไร้เครื่องสำอางแต่งแต้ม แต่เรียวปากสีชมพูก็ยังจิ้มลิ้มน่ามอง ชายหนุ่มผุดยิ้มมากกว่าเดิม เมื่อคิดขึ้นมาอย่างขำขันว่า ถ้าเขาจูบ แล้วแว่นของเขากับแว่นของเธอจะชนกันไหม ในห้องควบคุม ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับตรวจสอบความเรียบร้อยของทุกซอกทุกมุมของรูทผับผ่านกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ทุกมุมห้อง ยกเว้นในห้องน้ำ ซึ่งเป็นส่วนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวของลูกค้า ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องตามเคย เสียงเกรี้ยวกราดจากผู้ชายร่างใหญ่ในชุดสูทสีดำ ซึ่งนั่งหันหลังพิงพนักเก้าอี้ดังขึ้น ส่วนสายตาก็มองอยู่ที่จอคอมพิวเตอร์ มือกดดูความเคลื่อนไหวภายในผับที่ใกล้ปิดไปพลาง มันคงเป็นแฟนกันจริงๆครับ เพราะผมเห็นมันนั่งรถไปด้วยกัน แถมทำงานอยู่ที่เดียวกันด้วย ผมเคยตามไปจนถึงมหาลัย ไม่ต้องบอก อันนั้นกูรู้แล้ว กูแค่อยากรู้ว่ามันมาทำไม และจะไปไหนกันต่อ งานง่ายๆแค่นี้ พวกมึงก็ดันทำพลาด โธ่ จะทำยังไงได้ครับ อยู่ๆ รถตำรวจก็มาจากไหนไม่รู้ ขนาบข้างซ้ายขวา ผมก็เสียวๆ ของก็อยู่ในรถ แถมขับตามไปดีๆ ไฟเขียวเพิ่งขึ้น รถออกไปแค่สี่ห้าคัน แต่พอมันหลุดแยกไปได้ ไฟแดงก็ขึ้นมาเฉย จะฝ่าไปก็กลัวซวย เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ คนตัวผอมหัวโล้นอธิบาย แล้วรถตำรวจนั่นมันไปไหน ไม่ทราบครับ ผมเห็นคนซ้ายมือขับตรงไป คันขวามือก็เลี้ยวขวาแล้วยูเทิร์นขับเข้าซอยเล็กๆ สงสัยเป็นตำรวจสายตรวจมั้งครับ ส่วนผมเลี้ยวขวาตามรถมันไปพักหนึ่งก็ไปติดไฟแดงคันแรกอีก เลยไม่รู้ว่ามันเลี้ยวไปทางไหน ซวยจริงๆ คิดว่าคงตามไม่ทันแล้วก็เลยกลับมานี่ละครับ ตอบจบก็ก้มหน้ารอคำพิพากษาจากผู้เป็นนาย แล้วไอ้เพื่อนมันที่ยังอยู่นี่ล่ะ รู้ไหมเป็นใคร ภาพในกล้องวงจรปิดยังคงจับไปยังชายหนุ่มกับหญิงสาว ที่นั่งคุยกันหนุงกันหนิงกันอยู่ที่โต๊ะ และมีอีกคนที่แต่งชุดเหมือนผู้ชาย แต่ท่าทางการเต้นมองปราดเดียว ก็ออกว่าไม่ใช่ชายแท้ อ้อ พี่คนนี้มาประจำครับ แทบทุกวันหยุด บางทีวันธรรมดาก็มาครับ มานั่งคนเดียวบ้าง บางทีก็พาเพื่อนมาหลายคน เด็กเสิร์ฟสาวๆชอบ เพราะทั้งหล่อ คารมดี แถมยังทิปหนักอีก คงเป็นนักเที่ยวลูกคนมีเงินทั่วไปนั่นล่ะครับ พวกมึงจับตามองมันให้ดี กูไม่อยากไว้ใจใครทั้งนั้น ครับนาย งั้นดูที่โต๊ะสิบแปด เห็นผู้หญิงชุดแดง ที่นั่งคนเดียวนั่นไหม คนเป็นนายถาม ลูกน้องร่างผอมพยักหน้ารับ เห็นครับ รู้ไหม เป็นใคร คนเป็นนายถาม อ้อ นักเที่ยวมาใหม่ครับ คนนี้ เพิ่งเห็นก็ช่วงเดือนนี้ละครับ ชอบมานั่งคนเดียว มาสี่ห้าครั้งแล้ว ท่าทางจะรวยนะครับ ขับรถสปอร์ตหรูเชียว คนเป็นลูกน้องบอกอย่างเกรงๆ เพราะกลัวว่าจะเป็นที่ต้องการของผู้เป็นนายขึ้นมาอีกคน และการเจรจากับผู้หญิงมีเงินให้มาบำเรอเจ้านายนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ถือว่าเป็นงานหนักฉกาจทีเดียว ฉันจะเอาคนนี้ คนเป็นเจ้านายชี้นิ้วสั่ง ราวกับชี้เลือกผักเลือกปลาที่วางขายอยู่ในท้องตลาด เออ ผมว่า เธอไม่ใช่สาวไซด์ไลน์ทั่วไปนะครับ ต่อให้เงินหนาก็คงยากหน่อย คนเป็นลูกน้องอิดออด ถ้าอย่างนั้น มึงก็เข้าไปคุยเอาข้อมูลส่วนตัวมาให้มากที่สุด แต่ถ้าเอาตัวมาได้ก็ยิ่งดี คนเป็นนายสั่ง ครับ ผงกศีรษะรับคำก่อนจะก้าวเท้าไปปฏิบัติตามคำสั่ง เดี๋ยว คนที่กำลังก้าวเท้าไปหยุดกึก ถ้าพามาไม่ได้ คืนนี้ก็หาใครก็ได้ ไปส่งให้ฉันแก้ขัดที่ห้องสักหน่อย ขอใหม่ๆนะ ซ้ำซากเดิมๆนะไม่ต้องเอามา ชายร่างผอมทำท่าคิดก่อนจะเอ่ย คุณอลิสาไหมครับ วันนี้เธอมา พาเพื่อนนางแบบมาสองคน นั่งอยู่โต๊ะสามสิบเก้า เจ้านายหนุ่มเลื่อนดูภาพในกล้องวงจรปิด ซึ่งมีสาวสวยสามนางนั่งอยู่ แต่ละคนหน้าตาสะสวยแต่งตัวยั่วยวน โอเค ถ้าได้ทุกคนก็ยิ่งดี อุ๊ย ขวัญบงกชกระพริบตาทีๆ เมื่อลืมตาขึ้นและเห็นดวงหน้าคมของเจ้าของลมหายใจอุ่นๆ ที่รินรดพวงแก้มอยู่ห่างไม่ถึงคืบ ซึ่งเป็นสาเหตุให้เธอรู้สึกตัวตื่น ชายหนุ่มรีบผละออกด้วยความตกใจ ความคิดที่ว่าถ้าจูบกัน แว่นของเธอกับแว่นของเขาจะชนกันไหม กระจายหายวับก่อนจะรีบแก้ตัว เออ ผมแค่จะดูว่าคุณหลับจริงหรือเปล่า ข่มเสียงให้เรียบอย่างที่เคยเป็น หญิงสาวยันกายให้นั่งตรง ถึงไหนแล้วคะ ถามพลางกวาดตามองรอบทิศ แยกวิทยุ อีกนิดเดียวก็ถึงคอนโดคุณแล้ว อ้อ หญิงสาวพยักหน้า ผมถึงจะปลุกคุณไง ยังแก้ตัวไม่เลิก ขอบคุณค่ะ ฉันแย่จัง หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คนไม่รู้อิโหน่อีเหน่ เอ่ยปากขอบคุณ คนที่คิดไม่ซื่อละอายใจ จนแก้มร้อนวูบ แต่ก็เก๊กขรึมต่อไป จนกระทั่งนายเอกจอดรถที่หน้าคอนโด ย่านลุมพินี หญิงสาวลงจากรถก่อนจะปิดประตู ก็กล่าวขอบคุณนายเอก ที่ขับรถมาส่ง แล้วหันไปหาเจ้านาย เออ ขอบคุณด็อกเตอร์ด้วยค่ะ ที่พาไปเที่ยวเยาวราช พรุ่งนี้ฉันสัญญาค่ะ ว่าจะตั้งใจทำงาน ชายหนุ่มยิ้มบางๆ ก่อนจะพยักหน้าให้ อืม รีบขึ้นไปนอนซะเถอะ ดึกมากแล้ว หญิงสาวยกมือไหว้ แล้วปิดประตูรถก้าวเท้าเดินจากไป กฤษมองตาม กระทั่งร่างระหงหายลับเข้าไปในคอนโด เขายกมือขึ้นลูบแก้มตัวเอง ความรู้สึกร้อนเผาๆที่แก้มยังคงอยู่อย่างน่าแปลกใจ อยู่ๆทำไมถึงรู้สึกอุ่นอวนในหัวใจ ยิ่งนานวันเขาก็ยิ่งปฏิเสธไม่ได้สักทีว่าอยากอยู่ใกล้ผู้หญิงประหลาดคนนี้ ผู้หญิงสวยแต่ชอบแต่งตัวเชยๆ ไม่สนใจโลก ผู้หญิงฉลาดแต่ชอบวางตัวนิ่งเฉย เหมือนคนไม่รู้อะไร หากเขาไม่ได้ร่วมงานกับเธอ คงไม่รู้ว่าเธอมีความเก่งกาจในหลายเรื่อง มิน่าเล่า เธอถึงยังโสดจนถึงป่านนี้ แม้ทั้งสวยทั้งเก่ง แต่มักซ่อนเร้นความสวยความเก่งเอาไว้ในความเรียบง่าย ภายใต้ยุคแห่งเทคโนโลยีที่ทุกคนต่างวิ่งตามกระแสและเฮโลไปทำในสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าเป็นเรื่องของการแต่งกาย แฟชั่น แม้กระทั่งศัลยกรรม ก็ต้องทำให้มีโครงหน้าเหมือนกันราวกับโคลนนิ่งกันมา แต่ขวัญบงกชไม่เป็นเช่นนั้น ผู้หญิงคนนี้อยู่กับที่ไม่วิ่งตามสิ่งใด เธอปล่อยให้คนอื่นวิ่งไปหาสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน เธอจึงกลายเป็นความแปลกใหม่สำหรับเขา มองอย่างไรก็ไม่เหมือนใคร มองอย่างไรก็ไม่เบื่อ เสียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่กำลังโบกมือให้นายเอกกลับรถด้วยท่าทางเอาจริงเอาจังนั้น ทำให้ชายหนุ่มหยุดคิดถึงคนที่เพิ่งเดินจากไป หันมาหยิบขนมกุ้ยช่ายเจ๊กีหนึ่งกล่องและเปิดกระจกลง พี่ครับ เขาเรียก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยวัยกลางคน เดินยิ้มแป้นเข้ามาหา ขนมกุ้ยช่ายเอาไว้กินเล่นตอนดึกๆนะครับ ชายหนุ่มว่า ขอบคุณมากครับ ชายวัยกลางคนรับขนมด้วยกิริยาอ่อนน้อม ก่อนจะโค้งให้ เขายิ้มและบอกให้นายเอกออกรถ ค่ะจบบทที่สิบห้าแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะที่ติดตามฟัง ใครที่สนใจซื้อหนังสือเล่มนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินทุกสาขานะคะ หรือสั่งซื้อได้ที่เพจทิพย์ทิวาก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ